สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ครับ ตลอดจนพี่น้องนะครับ ทาง YouTube พี่น้องทางบ้านครับผม มื้อนี้บ่าวดินบ่าวบอยครับ
สวัสดีครับ
บ่ได้ไปหาปลาครับพี่น้องครับ มื้อนี้เพราะว่าน้ำลดแฮงนะครับ รอฝนอีกทีหนึ่งครับ บ่าวดินกับบ่าวบอยก็เลยพากันมาหาหน่อไม้ไหล่เบิ่งครับ เอาหน่อไม้ไหล่ไปต้มจิ้มแจ่วครับ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวดินบ่าวบอยเด้อครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ฮักแพงกันคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อครับ ครับ นี่หน่อไม้ไหล่ครับพี่น้อง หน่อแรกแหกมันอ่อนๆ บ้านบ่าวดินบ่าวบอยนะครับ หน่อไม้ไหล่งามครับ จะเป็นดงเลย แต่ว่าพี่น้องมันก็มาหาคือกันนะครับ อีกอย่างนะครับ ฝนมันบ่ค่อยตก แล้วก็พี่น้องเพิ่นก็มาหากินนะครับ สะดุ้งก็บ่ได้ไปยกครับ สองมื้อละครับ บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าบ่าวดินบ่าวบอยไปเบิ่งน้ำแล้ว น้ำลดแฮง ปลาบ่แล่นครับ เฮาก็ต้องรอฝนอีกทีครับ มื้อนี้มาเอาหน่อไม้ไหล่ครับ ไปแกง โดนแล้วบ่าวดินกับบ่าวบอยบ่ได้เข้ามาครับ นี่กอไหล่ทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่ง เป็นดงเลยครับ หลายพันหลายร้อยไร่นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำดงใหญ่อีกครับ เดี๋ยวเฮาสิย่างไปข้างหน้าครับผม ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ฮักแพงบ่าวดินบ่าวบอยคือเก่านี่เด้อครับ มอมโบขนุนกะมาครับ ไอติมตุ้งแช่กะมาครับมื้อนี้ ไปลุ้นนำกันครับ ครับ เอาเลยครับพี่น้อง อ่อนๆ เลยครับพี่น้องครับ แต่ว่าเฮาก็ระวังมดคันนะครับ มดคันมันสิหลายครับ เบิ่งครับหน่อไม้อ่อนๆ เลยพี่น้อง หน่อไม้ไหล่งามๆ ครับ แต่มันอยากไปยกปลาครับพี่น้อง อยากไปยกปลามาให้พี่น้องเบิ่ง ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือกันครับ แต่น้ำมันก็ลดครับพี่น้องช่วงนี้ บ่าวดินก็เลยมาเบิ่งหน่อไม้ไหล่ซะก่อนครับ ธรรมดานะครับ ไอ้วิถีชีวิตการหาอยากหากิน ฮอยดินถิ่นอีสานก็บ่ว่าสิได้ลงแต่แค่คลิปหาปลานะครับ หากินหาอยากครับ หาหน่อไม้หาเห็ดไปครับ ให้ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวดินบ่าวบอยเด้อครับ บ่าวบอยสับเอา
นี่ ไม่ต้มครับ
ไอติมก็มา ขนุนก็มา แถวนี้เป็นดงหน่อไม้ไหล่แบบใหญ่เลยเด้พี่น้อง โอ้ เห็ดอันนี้บ่าวกอนกับบ่าวต้นเพิ่นเอาไปกินอยู่เด้ เนี่ย เอิ้นเห็ดอิหยัง บ่าวกอนเพิ่นว่าเห็ดซีนบ่ เนี่ย เพิ่นเอาไปกินอยู่ครับ แต่ว่าบ่าวดินก็บ่กล้ากินนะครับ แต่ว่าบ้านเพิ่นก็สิกินได้คือว่าครับ นี่ หลายอีหลีเด้ครับ บ่าวต้นบ่าวกอนนี่ เบิ่งนี่ดอกน้อยๆ เพิ่นขึ้นมาพุ้นน่ะ เต็มดงเลยครับ เห็ดอันนี้ เอากระสอบไปใส่ก็คือสิบ่เบิดดอกครับ หลายแฮงครับ ดงแถวนี้เป็นดงใหญ่พอสมควรนะครับ เป็นดงที่ร่มรื่นมากๆ เลยนะครับ นี่นะครับ กำลังขึ้นงามๆ เลยพี่น้อง นี่ครับ หน่อไม้ไหล่อ่อนๆ ครับ นี่กอเพิ่นครับพี่น้อง กอมีแต่กอใหญ่ๆ งามๆ ครับ นี่ ไปดูนำกันครับ นี่ครับ น้องนะครับ ขนมันหลายเลยครับ อ่อนๆ ครับพี่น้อง ครับ หน่อหนึ่งครับ นี่ หน่อไม้ไหล่เฮาก็บ่ต้องได้เอาเสียมมาสับนะครับ เอามีดปาดเอาก็แล้วครับ พี่น้อง หน่องามๆ เลยครับ บ่าวบอยหาอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้อง คิดฮอด FC ผมสุขุสุคนเด้อครับ เดี๋ยวสิเข้าไปฟังพุ้นครับพุ้น ก็ ครับ นะครับ นะครับ อ่อนๆ ครับ เนี่ย หน่อไหล่อ่อนๆ เลยพี่น้อง ครับ ต้มจิ้มแซ่บๆ ครับ ยุงก็ได้ละขายครับผม บ่าวดินใส่ไอ้กอย่อครับ ที่ว่าเป็นสเปรย์ครับ ฉีดไว้นำตน นำเสื้อผ้า นำเสื้อผ้า เสื้อแพรนะครับ กอไหล่ไว้เด้ครับพี่น้อง นี่ เนี่ย กอไหล่เด้อทั้งนั้นนะครับ นะครับ นี่ ตั้งขากล้องบ่ได้นะครับ กอน้อยกอใหญ่ครับ บริเวณป่าเพิ่นเต็มนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ โอ้ นี่หน่อหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ พี่น้อง ใหญ่แล้วครับพี่น้อง พุ่นๆ หลายหน่ออยู่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ เสียงสูงๆ นี่ครับ ปาดเลยพี่น้อง ปาดเลย เนี่ย ว้าว อ่อนๆ เลยพี่น้องครับ บ่าวดินบ่าวบอยบ่ได้ไปหาปลาหาหยังกะ มาหาหน่อไม้หาจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ครับ มันอุดมสมบูรณ์นะครับ กะบ่มีแนวหนึ่ง เขาก็มาหาแนวหนึ่งครับพี่น้อง เขาก็บ่ต้องไปคิดหยังหลายนะครับ มาหากะได้พอได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำนะครับ เป็นแฮงเอิกแฮงใจให้กันตลอดไปนี่เด้อครับพี่น้องครับ ไปลุ้นนำกันอีกครับ โอ้ หน่อนี่เพิ่งพ้นจากดินเลยพี่น้องเบิ่ง นี่ เพิ่งพ้นออกมาจากดินเลยพี่น้องครับ นี่ แบบงามเลยพี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งคักๆ ครับ นี่ขาวจนพูนเลยพี่น้อง เอากระปาดเอาสูงๆ นี่ครับ นี่อ่อนๆ ครับ นี่ โอ้ แกงแซ่บด้วยครับ หน่อไหล่เนี่ย มา พี่น้อง พ่นออกมาเช้านี่ดินแตกออก นี่ครับ ฮอยดินแตกออก เนี่ย ขาวๆ เลยอ่อนๆ ใส่มีดปาดออกเอาครับเนี่ย เบิ่งนำกันกอข้างหน้าครับ โอ้ สองหน่อนี่ขึ้นเหี่ยวครับพี่น้อง มา เนี่ย หักๆ ไปต้ม นี่ครับ เนี่ย เอาวางไว้ก่อน อีกหน่อหนึ่งครับ มาหาหน่อไม้นำลูกหลานเด้อพี่น้องครับ เนี่ยครับ นี่ แล้วคนเอาครับ ก่อนเอาแต่ที่มันเอาได้ครับ ครับพี่น้อง ตัวนี้มันแก่เขาก็บ่เอาครับ หน่อหนึ่งครับพี่น้อง ครับ หน่องามๆ ครับ สาวตุ่มแส่จักไปไสล่ะ <laughs> อีกหน่อหนึ่งครับ นี่ครับ หน่องามอยู่ครับพี่น้องครับผม หน่อในหน่อหนึ่งครับ นี่ครับ พูนครับ อยู่กอข้างใน เดี๋ยว
ฮะ ได้อยู่
นี่ครับผม นี่ครับ นี่เนาะ สองหน่อครับ สองหน่อพี่น้อง นี่ นี่ครับ นี่นะครับ พี่น้อง ยุงก็หลายหลายครับ อ่อนๆ ครับพี่น้อง ดูนำกันครับ พุ้นบ่าวบอยหน่อหนึ่งบักใหญ่หนึ่งข้างบนพุ้น
เดี๋ยวไอ้หน่อหนึ่งไอ้ นั่นๆๆ เข้ามาข้างเลย ครับ หน่อหนึ่ง
นี่ครับ
นี่เดี๋ยวเอาครับ
นี่ หน่องามเลยพี่น้อง โอ้ กล่อง ถือกล่องนะครับ สั่นๆ เนี่ย นะครับ อันนี้บ่าวดินหักเอาแล้วครับ พูน ใกล้สิเต็มตาแล้วครับผม ใกล้สิเต็มตาแล้ว นี่พี่น้องหน่อหนึ่งครับ บ่าวบอยก็สิได้เต็มตาแล้วครับ เนี่ย งามๆ ครับพี่น้อง ฟ้าฝนก็บ่ตกครับพี่น้องผม ฟ้าฝนก็บ่ตกเลยครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ อ๋อ นี่ครับ งามครับพี่น้องครับ หน่อนี่นะครับ หน่อนี่งามครับพี่น้อง แต่ว่าเขาก็ต้องระมัดระวังนะครับ มดคันหลายๆ ครับพี่น้องเบิ่ง นี่ครับ มดคันที่ไต่อยู่ตามเปลือกนี่ครับ กัดแบบเจ็บด้วยพี่น้อง ครับ เอาดินเอากอย่อสีดไว้ครับผม นี่ เบิ่งครับพี่น้อง พี่น้องหนึ่งครับ นี่ นี่ครับ นี่หน่อหนึ่ง พี่น้องเบิ่งครับ ขอความฮักความแพงจากพี่จากน้องแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณลุงป้าน้าอา ทุกๆหม่องทุกๆบ่อนนะครับ พี่น้องทางต่างประเทศนำ พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยทุกๆจังหวัดนะครับ จังหวัดสงขลา ร้อยเอ็ด สารคาม กาฬสินธุ์ ขอนแก่นนะครับ ศรีสะเกษ พี่น้องเข้ามาเบิ่งมาชมร่วมกันนะครับ สู้ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะครับ มื้อนี้บ่าวดินบ่าวบอยมาดงไผ่หน่อไม้ไหล่ครับ มาเอาหน่อไม้ไหล่ไปให้ยายทองต้มครับ เนี่ย กอหน่อไม้ไผ่ไหล่เบิดครับแถวนี้ นี่พี่น้อง นี่ซุมสิเกิดใหม่ก็มีครับ นี่บ่าวดินม่อนดาวครับ เอาไว้เพิ่นใหญ่ก่อน เอาเมือแต่พอต้มครับพี่น้อง บ่ได้หาไปขายเด้พี่น้อง หาไปต้ม พอได้กินกับแจ่วกับป่นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันข้างหน้าครับ ครับ ตอนนี้บ่าวดินกะกำลังย่างกลับครับ เบิ่ง ก่อนสิกลับกะให้พี่น้องเบิ่งบริเวณป่านะครับ นี่ บริเวณป่า ป่าแถวนี้ต้นไม้ใหญ่ก็ยังคงหลงเหลืออยู่ครับพี่น้อง ก็อุดมสมบูรณ์ครับ นะ แถวนั้นปลายมีดที่บ่าวดินซี้ไปนะ เป็นกอไหล่เบิดนะครับ เนี่ย เดี๋ยวบ่าวดินสิย่างหากลับไปหารถครับ ตอนนี้บ่าวบอยไปรถแล้วครับ เบิ่งมาเบิ่งกอนี่ก็มีบ่ โอ้ กอนี่แฮงหลายพี่น้อง พู้นน่ะ เฮ้ย เบิ่งพี่น้อง พู้น ต่างเต็มเลยครับ เต็มเลยครับพี่น้อง เต็มงามๆเลยพี่น้องเบิ่ง กำลังขึ้นใหม่ก็มีครับ พู้น ฝั่งพู้นก็มี พี่น้องครับ หน่อไหล่ หน่อไหล่พู้นกำลังขึ้นก็มีครับ เดี๋ยวเอามาสับเอาอีกก่อนครับ ครับ พี่น้องนะครับ อ่อนๆเลยพี่น้อง นี่ครับ อู้ ยุงหลายครับพี่น้องครับ ย้อนแสงนี่นะครับ เดี๋ยวเอาดินสิย่างไปหารถแล้วครับ ฮอดรถแล้วครับ ผุ้นจอดมอไซค์ไปพุ้นครับ เอาบ่าวดินเอามอไซค์มากับบ่าวบอยครับ หาแต่ได้พอเมียพอกินครับ บ่เอาเมียหลายครับ มันหนัก นี่ครับ ได้พอกิน ได้พอแกงกะ ได้แกงใหญ่เติบอยู่พี่น้อง บ่ว่าแกงใหญ่ครับ เกือบสองกะต่า นี่ครับ นี่ตาของบ่าวบอย นี่ตาของบ่าวดินครับ เนี่ย แกงอ่อนๆแซ่บๆ ต้มง่ายครับพี่น้องครับ ผลงานมื้อนี้บ่าวดินกับบ่าวบอยครับ ได้งามเติบอยู่ครับ มัมโบก็มา มัมโบ <laughs> เฮ้ย มัมโบ มัมโบเมื่อยบ่ หิวน้ำบ่ ผมบ่หิวหรอกครับ ผมเมื่อยครับ ผมเมื่อย นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับ ขอบคุณ FC ของบ่าวดินบ่าวบอยนะครับ มื้อนี้เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับ บ่าวดินบ่าวบอยบ่ได้ไปยกปลา กะมาหาหน่อไม้ครับ หาหน่อไม้ไหล่อยู่ดงไหล่ครับ อยู่ดงกว้างๆนะ ทางสิเมือของบ่าวดินบ่าวบอยครับ อันนี้เป็นทางเกวียนโบราณนะครับ เป็นทางเพิ่นเฮ็ดไว้ตั้งแต่เขาตั้งแต่โบราณหลายสิบหลายร้อยปีแล้วครับ นี่ครับ เป็นป่าดง ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ ฝากความฮักความแพง เป็นแฮงเอิกแฮงใจให้บ่าวดินบ่าวบอยแหน่เด้อครับ อย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวปากันนะครับ บ่าวดินเข้าป่าเข้าดงกะอยากถ่ายทอดนะครับ ความรู้สึกอยากถ่ายทอดบรรยากาศวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตของคนอีสานบ้านเฮา การดำเนินชีวิตของบ่าวดินบ่าวบอย ว่าแต่ละมื้อบ่าวดินบ่าวบอยอยู่กินจั่งใดหากินแบบใด ก็อยากให้พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นนะครับ ให้พี่น้องได้สัมผัสกับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา กับบรรยากาศป่าดงพงไพร ต้นน้ำลำธาร ขอบคุณพื้นแผ่นดิน ขอบคุณแม่พระธรณี ที่กำเนิดสรรพสิ่งมีชีวิตให้ลูกหลานบ้านฮอยดิน ตลอดจนพ่อแม่พี่น้อง ได้พึ่งพาอาศัย ได้หาอยากหากินตลอดไป ธรรมชาติก็คงอยู่กับมนุษย์ต่อไปเด้อพี่น้องเนาะ นะครับ สวัสดีครับ ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง กดติดตามคลิปต่อไปแหน่เด้อพี่น้อง สวัสดีครับผม